สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับไอซ์อีกแล้ว วันนี้ไอซ์จะพามาอวย Mazda อีกแล้วทุกคน นั่นก็คือเจ้า Mazda Cx-3 คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า XDL ปี สองพันสิบหก และที่สำคัญคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล เครื่อง หนึ่งจุดห้า ดีเซลทุกคน ขับเหมือนแบบ Fortuner เหมือนแบบรถกระบะเลย ได้ทั้งซิ่ง ได้ทั้งความประหยัดน้ำมัน ได้ทั้งอัตราเร่งที่ค่อนข้างดี ไป เดี๋ยวเราไปชมตัวรถรอบคันกันเลยดีกว่า ว่ามันจะถูกอกถูกใจท่านผู้ชมมากน้อยแค่ไหน ไปชมกัน คันนี้ก็เป็นสีขาวแต่ว่าไม่ขาวนะ มันดูแบบ เอาเป็นว่าเขาเรียกว่าขาวเซรามิกละกันทุกคน ก็เป็นสีขาวเซรามิกทั้งคันได้ทำการปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วก็สีเต็มทั้งคัน อันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขอบเท่าไหร่เอ่ยขอบ สิบแปด ล้อแม็กขอบ สิบแปด แม็กมาสด้าเขาสวยอยู่แล้วครับ อย่าไปเปลี่ยนเลย ถ้าเปลี่ยนก็ให้มันสวยกว่าเดิมละกัน แต่ถ้าเปลี่ยนไม่สวยก็อย่าไปเปลี่ยน ยางอันนี้ก็ได้เป็นยางเอ่อปีไหนเนี่ย ยางโอตานิโอตานิ ปี สองพันยี่สิบ ครับ ดอกยางยังใหม่อยู่ก็ถือว่ายังใช้ได้อีกปี สอง ปี แต่ถ้าใครซีเรียสก็ไปเปลี่ยนใหม่นะ ซื้อเปลี่ยนใหม่เองนะครับทุกคน ด้านข้างก็จะมีกระจกมองข้างแล้วก็ติดไฟเลี้ยวมาให้ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะ เวลารถแบบจะมาข้างๆอย่างเงี้ยมันจะเตือนเลยว่าเอ้ยอย่าเพิ่งเลี้ยวนะอะไรอย่างงี้ กันศาสตร์อันนี้ซีเรียสหน่อย อาจจะต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะ เพราะว่าสีมันดูซีดๆไปแล้ว ก็นอกนั้นก็ริ้วรอยไม่มีอะไรครับ รถสวยอยู่แล้วไปเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะในส่วนของด้านท้ายรถ Cx-3 นะครับ ก็สปอยเลอร์เขาสวยนะเนี่ย มีโลโก้ Cx-3 เครื่องยนต์ Skyactiv D ทำให้รู้ว่าเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ ก็มีเซ็นเซอร์มาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดเรียบร้อย กล้องถอยมีมาให้ตรงนี้ เปิดฝาท้ายมา พรามอุ๊ย ใครไม่ได้เอาเบาะขึ้น ก็นี่เลย เบาะประมาณนี้เลยครับทุกคน รอยหัวน็อตต่างๆ ไม่เคยแกะซอกในเดิมทุกอย่างเดิมๆครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาแน่นอน มาดูในส่วนของอุปกรณ์ยางอะไหล่อู้เปิดขึ้นมานี่ครับ อุปกรณ์ยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย ก็ อันนี้ก็พับเบาะลงไปได้อีกนะ ดูเบาะเบาะที่พับไปก็จะประมาณนี้เลย นี่ พับลงไปปั๊บ อ่า นี่ พับถือว่าเรียบอยู่นะ สามารถใส่ของได้เข้าไปเพิ่มเติมได้อีกเยอะเลยบรรจุของได้ รถดูยกสูงหน่อยก็ทำให้แบบวิสัยทัศน์ในการขับขี่ค่อนข้างดีเลยแหละ ไป เดี๋ยวเราไปชมภายในของ Cx-3 คันนี้กันบ้างดีกว่าว่ามันเป็นยังไง อ่าเข้ามาภายในครับทุกคนกดปุ่มสตาร์ทรถก่อนเลย นี่มีจอขึ้นตรงนี้มาให้ด้วยนะป๊าด บอกว่าเป็น ซี เอ็กซ์ สาม เลขไมล์เออความเร็วเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อย่างนี้ แล้วก็นี่เลย เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม กิโลเท่านั้นทุกคน แล้วก็ โอ้โห เครื่องยนต์ดีเซลพวงมาลัย multifunction ทุกอย่างครบ กระจกเป็นไฟฟ้าสี่บานเรียบร้อยแล้ว เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้าด้วย อ่า ตรงกลางก็จะเป็นในการส่วนแบบตรงนี้เป็นบุนุ่มหมดเลยนะ เป็นแบบบุนุ่มดีไซน์เขาดีนะเนี่ย ก็แอร์แบบหมุนติ้ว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 อย่างนี้ได้เออ แล้วก็หน้าจอเป็นระบบสัมผัสด้วย เป็นระบบสัมผัสให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถควบคุมหน้าจอผ่านตรงนี้ได้ ติ๊ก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 ไปเลย เกียร์ ออโต้ครับ กดดูปั๊บเกียร์ อา มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้ว แอร์เป็นแบบมือหมุนนะเนี่ยผมชอบชอบแอร์มือหมุนไม่รู้เป็นไร ไม่ชอบแอร์ดิจิตอลนะ แอร์ดิจิตอลมันต้องกดติ๊ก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 มันไม่ทันใจ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเอาดิ ร้อนเหรอ อืมปรับสุดปรับสุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันง่ายดีมีที่มีที่ใส่ ซี ดี ให้ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ แล้วก็มีใส่ เอส ดี card เป็นเหมือนที่จุดบุหรี่ให้อีกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บของ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบก็กระจุกกระจิกก็ตามรถที่เขาให้มาครับทุกคน ซี เอ็กซ์ สาม การนั่งก็จะประมาณนี้ เป็นเหมือน Mazda สอง ยกสูง ก็มันจะรู้สึกวิสัยทัศน์มันจะดีกว่า Mazda สอง นิดนึง ก็นี่แหละภายในของ Mazda เขาก็ รีบน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไฮแฟชั่นนะครับทุกคน ก็ ไปเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อดีกว่าว่ารถคันนี้มันเป็นยังไงเราไปชมกันครับ ไปชมห้องเครื่องกันเอ๊บ ว้าวดู ห้องเครื่องยนต์ดีเซลครับทุกคน Skyactiv D เป็นเครื่องยนต์ดีเซลก็จะประมาณนี้เลย ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยครับนี่รอยสติกเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนมีมาให้ด้วย รอยหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะขยับ รอยแก้มซ้ายต่างๆ ก็ไม่มีร่องรอยของการแกะหรืองัดแงะแต่อย่างใด รอยเม็ดอาร์คจุดดอทต่างๆ ทุกอย่างอยู่ครบคานหน้าเดิมๆ ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยตัดต่อครับทุกคน ก็เครื่องยนต์ใสๆกิ๊กๆแบบนี้เลย สบายใจได้ครับ ได้เครื่องยนต์แบบสดๆกิ๊กๆ ไม่มีรอยเขม่าดำๆหรือน้ำมันเยิ้ม แล้วก็ได้บอดี้รถเดิมๆแบบนี้ ทางร้านอัมโฮมคาร์ก็กล้าการันตีตัวรถแบบนี้ให้ครับ เป็นรถที่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำสวมซากสวมทะเบียนถ้าคุณซื้อไปแล้วตรวจพบทางร้านยินดีรับซื้อคืน เต็มจำนวนที่ลูกค้าซื้อไปเลย แบบนี้ก็สบายใจแล้วใช่ไหมทุกคนกับการซื้อรถมือสองกับเรา และยังไม่พอเท่านั้นครับ เรายังมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้อีก เครื่องยนต์เราดูแลผ่านศูนย์มาสด้าโดยตรง หนึ่ง ปีเต็ม ไม่ว่าจะเป็นไดชาร์จไดสตาร์ทหม้อน้ำกล่องขั้ว อี ซี ยู ต่างๆ เราดูแลให้คุณผ่านศูนย์มาสด้าเลยนะ เอาไงอีก เอายังไงอีก หนึ่ง ปีเต็มเลยนะ เราดูแลให้คุณแบบ สบายใจขับรถไปยางแตกกลางทางใช่ไหมเอาเลย เรามีรถสไลด์ไปดูแลให้ถึงที่เปลี่ยนยางไม่เป็นหรอลืมกุญแจรถไว้ในรถใช่ไหมเราก็มีบริการช่างเนี่ยไป แค่ออกมาให้เอากุญแจรถออกมาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายขับไปเหรอลืมเติมน้ำมันเหรอเอาไปสิเดี๋ยวเราเอาช่างไปเติมน้ำมันให้เอาแต่คุณเสียค่าน้ำมันเองแค่นั้นเอง เออเอาอะไรอีกอะรถมือสองแบบซื้อความสบายใจกับเราแค่นี้ครับทุกคนง่ายๆแล้วก็ส่วนของตัวรถเราก็จะปรับสภาพรถให้เหมือนใหม่แบบคันนี้เลย อันนี้จะต้องไปปรับอีกนะเนี่ยอันนี้ยังไม่พอใจนะตัวผมยังไม่พอใจก็ต้องเอาไปปรับเพิ่มอีกเพื่อให้ลูกค้าได้พอใจกับรถที่สวยที่สุดแล้วก็เอาไปใช้ได้ยาวๆเลยครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้ววันรับรถเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่อยากเป็นเจ้าของ Mazda Cx-5 คันนี้แล้วแล้วก็ติดต่อหาไอได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า สาม แปด ห้า เจ็ด หรือจะติดต่อไปที่เพจร้านของเรารถมือสองฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe ให้พวกเราหน่อยพวกเราจะได้มีกำลังใจไปหารถสวยๆแล้วก็เอามาให้ผู้ชมทุกคนเป็นเจ้าของครับสำหรับคลิปนี้ไอ้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย